ต่อครับหลังจากที่พักไป10 นาที
ไม่งั้นต้องไปชาก่อนแล้วค่อยกลับมา เพราะว่า มันเปิดกลางคืน
แถวลิฟต์ยาวมาก ก็เลยตัดสินใจ เดินขึ้นบันไดอีกหนึ่งชั้น นี่คือแถวลิฟต์ <sighs> อีกหนึ่งชั้น เดินขึ้นไปดูวิวให้ได้ มาให้ดูอีกที
ก็ประมาณนี้ นู่นมีเกาะนู้นมีเกาะ
ยังไม่ไป นี่ไงเกาะที่เขามาจอดเรือ
สาวอะไรนะพิพิธภัณฑ์
หลังจากที่เราได้ทำการเหนื่อยมากนะคะ เราก็ตัดสินใจว่า เดี๋ยวเราจะไป จูเหวียนก็คือพิพิธภัณฑ์พฤกษศาสตร์ เป็นที่สุดท้ายเนาะแล้วเราก็มีผู้ลงงานนะก็คือซันนี่ ในที่สุดคุณก็ได้แอร์แล้วได้นั่งฉ่ำๆครึ่งชั่วโมงพักชาร์จแบต
เย้ ถูกพระทัยพระ เสด็จเสด็จฉันมาก
จะได้ไม่งอแงนะคะ ขอบคุณพี่ต่องด้วยนะคะ
เดี๋ยว
ที่ช่วยสแกนให้ฮะ
พอลงรถก็ขอน้ำหวานต่อ
<laughs>
จริงน้ำหวานสำคัญมากเลย
โอเค หลับได้
ฉีดเข้าเส้นเลือดได้เลย
<laughs>
โอเคเรากำลังอยู่กันที่ไหนไม่รู้อ่ะ
ดูดีพี่ต๋องเผลอๆใต้ต้นเมเปิลใช่ไหมเมเปิลปะ
เหนียง เหนียงเธอนี้แบบ
เราลงจากรถเมล์มา โดยที่ไม่รู้อะไรเลย แล้วเราก็กำลังจะเดินต่อไป แบบที่ไม่รู้อะไรเลยอะ แต่ยังดีอย่างน้อยว่าบรรยากาศมันก็ดีอะ ต้นไม้แบบเยอะเยอะมากๆอะ
ครึ่งทางแล้ว
ฮะ
ครึ่งทางแล้ว
มีอะไรครึ่งทางเหรอเนี่ย
นี่ไง
ครึ่งทาง ไอ้นี้จักรยานด่วน
ไม่เป็นไรตรงนั้นมันมี ICU อยู่
<laughs> นี่ไงรถพยาบาลมาแล้ว
น้ำ
<laughs>
เพราะว่ามันเป็นฝุ่นมากกว่า
เขาล้างทำไมเอ่ย
บนพื้นปูนอะนะ
เหมือนเขาเอาเป่าใบไม้เฉย
เนี่ย ICU
คนป่วยอยู่นี่ คนป่วยอยู่นี่
คุณใบ
เรากำลังจะไป
อะไร
อะไรพิพิธภัณฑ์พฤกษศาสตร์อะไรสักอย่างนะ
ก็เขาบอกว่าช่วงนี้ไม่ใช่ฤดูเก็บชา
เดี๋ยวมันจะเป็นแลนด์มาร์กอีกหนึ่งจุดแหละ ตัวนี้ไม่ไหวแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวพยายามจะไปให้หมดตรงนี้ พรุ่งนี้จะได้ไปที่อื่น
อะไรคุยอะไรนะ
ก็เดี๋ยวไปดูเศียรพระกันแล้วกลับละ
ใช่ก็ไปตรงนั้นแล้วก็ถ่ายรูปเช็คอินแล้วก็กลับบ้าน
ตอนแรกว่าจะ warp แต่ว่าดันมาเจอนี่ครับ จักรยานสีเหลือง เราก็เลยจะ
ฟ้าได้แน่นอน
ปั่นจักรยานไปกัน
จะดู รถส้ม
ใช้นี่ไงมีแคท
สแกนเลยใช่ปะ
ไม่เลือกรถกันเลยเหรอวะนี่สแกนของเบรก
ได้เหมือนกัน
อะไรโหลดแอปมันเหรอ
ไม่ กดอาลีเพย์ก่อน
อ่ะ แล้วก็กดสแกน
สแกนแล้วก็เลือกคันด้วย
เราปั่นย้อนศรหรือว่าข้ามไปฝั่งนู้น
ไม่ได้ก็เดิน
ไม่มัน
นี่ไงเซิร์ฟคนจงได้แล้วนี่ไง
ต้องเปลี่ยนเป็นไอ้นี่พาสปอร์ตให้ได้
จบ
ไปเถอะ อุ้ย
ดีมาก ดีมาก
โอเค สุดท้ายแล้ว พวกเราก็ไม่ได้ปั่นจักรยาน เพราะว่า มีปัญหาเรื่องการลงทะเบียนนิดหน่อย เราไม่ได้เตรียมตัวมาสำหรับ จักรยานสีเหลืองนะ มันคนละบริษัทกับสีฟ้า เราเคยแต่ปั่นแต่สีฟ้ากัน สุดท้ายเราก็เดินมาถึงแล้ว นี่คือทางเข้า จริงๆเดินถึงนานแล้วแหละ แต่ว่าเดินเลยไปนี่เดินกลับมา
ใช่
อุ้ยเขาเบรกให้เราเหรอ
ขอบคุณครับ
อุ้ย มาไม่รู้รอยเหรอ
ควรค่าแก่การปั่นจักรยาน
นี่ครับ ก่อนเข้าสวน
อย่าเหยียบฉัน ฉันกำลังโต
ก่อนเดินเข้าสวนต้องถอดรองเท้านะครับ
เขาบอกว่าไม่ให้เหยียบ
<laughs>
ใช่จูเหยียบจริงๆด้วย
เออ
สวนพฤกษศาสตร์หางโจว ถึงแล้ว
สมก็เป็นสวนพฤกษศาสตร์มากเพราะว่า เหมือนอยู่ในป่าเลยครับ
เดี๋ยวหนักกว่าเดิมอีก อุ้ย
มีค่าเข้าไหมเนี่ย
还可以进去吗？多少钱？我们在这里。一个人10块钱是吗？มี30หยวนมีเงินสดไหม
คนละ10เหรอ
10
พาสปอร์ตเอาปะ
ไม่ต้อง ยุงเต็มเลย这里几点关门呢？
อืม 不关门。
哦，晚上也不关门。
ค่าเข้าคนละ10หยวนถือว่าถูกมาก สำหรับชาวต่างชาติ
往这面走
อ้าว
ไปเลยไม่ต้องนั่นหรอก 好的，佛陀เขาบอกว่าถ้าจะดูพระพุทธรูปต้องไปทางซ้าย ไม่ปิด นี่ไง
อ๋อ ก็คือเดินได้มืดเลย
ปิดตรงประตู
ไม่ปิดเลยเออปิดตรงประตูใช่ และด็อกเตอร์
โอ้ย
และอาจารย์พืช
คุยกับใครไม่รู้เรื่อง ผมพูดไปเรื่อยดีกว่า
สองไปเรื่อย
และอันนี้นะครับเป็นต้นข่าเอ้ย ต้นคอยนะครับสามารถมาขัดฟันได้
ตึงขาย
อันนี้เป็นส้มโอนะครับพันธุ์นครปฐม น่าจะไม่ออกลูกที่นี่
สองไปเรื่อยเหรอ
<laughs> ผมขอพูดไปเรื่อยดีกว่า เพราะว่าปกติเราจะลังอีอีเซเซอะไรเนี่ยเราต้องคุ้นๆ
อ๋ออันนี้ได้อันนี้ได้ A B C D
จิมโมสเปอร์เม
O A คือ monocotyledon คือแบบตระกูลใบเลี้ยงเดี่ยว gymno คือพวกสน
อ่าฮะ
ปลงแปะก๊วยอะไรอย่างเงี้ย
ไดโคตี้
di แปลว่าสองก็คือ dicot แบบพืชใบเลี้ยงคู่อะไรอย่างเงี้ย
ใบเลี้ยงคู่ เลดพาวิเลียน
หมู่บ้านสีแดงเหรอ
ไปเถอะ
แต่อันนี้คิดว่าสนดูของ
เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือ มาถ่ายรูป
เห็นพระพุทธรูป
รูปเดียวแล้วกลับ ที่พัก นะเพราะว่าตั้งแต่เมื่อวานเนาะ ทำงานเสร็จเตรียมตัวขึ้นเครื่อง ลงเครื่อง
ก็คือเจอหนุ่มหน้าตาดีแต่ว่าแฟนเขายืนอยู่ห่างๆแล้วก็เลยใจว่าจะถามเขาดีไหมว่า
ลงเครื่องเอาของไปเก็บเข้าห้องพักยังไม่ได้ เหตุการณ์มันบังคับให้เราต้องออกมาเลย
จะถาม เดินมาไกลมากพอสมควรแล้วนะ
เอริกาเอ
เนี่ยตอนแรกเราอยู่ตรงนี้ใช่ปะ
เราน่าจะอยู่สีแดงแล้ว
เนี่ย แล้วตอนนี้เราอยู่นี่แล้วอ่ะ
ตอนนี้ เราอยู่สีแดง
แสดงว่าตึกมันอยู่ตรงนี้ แล้วก็อันนี้มีสองอันนี้ที่เป็นตึกดังนั้นเราต้องไปสองอันนี้
อ่าฮะ
งั้นเราก็ต้องไปทางนี้
น่าอยู่ตรงนี้น่าอยู่ตรงนี้
งั้นเราต้องไปทางนี้นี่อ๋อเออใช่ศิลปะหอศิลป์โอเคมียามแล้วเห็นยามแล้ว
ตรงไปเลี้ยวขวาแล้วก็เลี้ยวซ้ายถึงเลย
โอเคตรงไปเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้าย
อ่าฮะ
ไปเส้นทางของเรา ดูดิไม่ใช่ทางหลักซะด้วย
ต้องทางนี้เหรอ
มันย้อนกลับไปนะเพื่อน
นี่
ตรงไปเนี่ย
เออทางหลักไง
ขณะนี้เวลากี่โมงแล้วอ่ะ4 โมงกว่าพี่ต๋องปะเสร็จแล้วเหรอ อ้าวไหนก็บอกว่าอยากจะรีวิว ลุงบอกว่าเดินขึ้นไปเส้นนี้แหละ50 เมตรก็ถึงแล้ว หลังจากที่เราหลุดมาจาก เคว้งคว้างเราก็รู้ว่า เราไปผิดที่เพราะว่าตรงนี้ก็คือคนเยอะประมาณ5 ล้าน
ไม่คิวยาวดูละ
คิวอยู่ไหนอะ
ก็คือ
เราต้องสั่งอย่างนี้
คนเยอะมากเลย ก็เขาก็รอเราแล้วเราก็รอเขาแล้วก็จบ
เดี๋ยวเราถ่ายอีกคนหนึ่งเรากลับ
จบพอแล้ว
เราต้องเดินกลับไปที่
ไม่เราออกประตูข้างหน้าก็ได้แล้วเราก็ออกไปเลย
แล้วก็
เราข้ามน้ำข้ามทะเลมา จบแล้วแล้วเราก็กลับกันเถอะ เนาะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็ ไปทางไหนไม่รู้ GPS สื่อ
ก็ไปทางนี้แหละ
ซันนี่ปักกับโรงแรมเลยก็ได้ปะแล้วเราก็ วันนี้เราก็คือครบแล้วจุดที่ควรจะนั่งของซีหู อันนี้แบบ ขอนอกเรื่องนิดนึงนะหลังจากที่นั่งอยู่ตรงนี้ประมาณ5 นาที ใครมาก็ซอฟเฟลเยอะๆแล้วกันนะ
เฮ้ยมันดี ถ้าคิดว่าให้เอาเข้าได้เพราะว่าเห็นที่ดิวตี้ฟรีมีขาย
อ๋อไม่ได้บอกว่ามันดีที่โดนกัดคือดีไม่ใช่คือ
เอาน่าจะคิดว่าเอาเข้าจีนได้ ไม่โดนว่า
แบบ
ดูนี่หนึ่ง นี่หนึ่งแล้วก็ตรงข้อเท้าแบบก็คือมันกัดตามรอยต่อ
คือแดงไปหมดแล้วอะ นับไม่ถ้วนอะ เย่ ยอมแพ้นะคะยอมแพ้กับการเดินแล้ววันนี้ไม่ไหวยุงกัดยุงกัดแล้วมันแย่อะ พี่ต๋องนั่งหน้านะ